สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูพรภิรมย์นะครับ นักร้องเพลงแหล่ ซึ่งมีชื่อเสียงในอดีตนะครับ ก็เคยแสดงเป็นพระเอกหนังนะครับ อยู่ในเรื่องที่ท่านเห็นอยู่นี้แหละครับ ก็คือเรื่อง เสน่ห์บางกอก เป็นผลงานการสร้างและกำกับของคุณวิจิตรคุณาวุฒินะครับ ออกฉายปี 2509 นะครับนางเอกก็คือคุณ ภาวนาชนะจิตนะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ร้องเพลงสโนสะเดานะครับ แต่ว่าสมัยนั้นต้องเปิดแผ่นเสียงใส่กับหนังนะครับ เป็น หนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับ แต่ว่าพรภิรมย์ที่ผมจะให้ดูในวันนี้เป็นพรภิรมย์ในหนัง 35 มม.นะครับ พรภิรมย์นั้นแสดงหนังไม่ค่อยมากนะครับ ที่เห็นปรากฏตัวก็เป็นฉากร้องเพลงในหนังเรื่องเงินเงินเงิน ปี 208 นะครับ แล้วก็มาปี 209 ก็เรื่องนี้แหละครับเสน่ห์บางกอกนะครับ วันนี้ก็เลยนำบางส่วนที่เห็นคุณพรภิรมย์นะครับ จากเรื่องเสน่ห์บางกอกนะครับ นี่เป็นฉาก ชกมวยนะครับ ครูประยงมุกดานะครับ เล่นเป็นพ่อคุณพรภิรมย์นะครับ ก็เป็นฉากชกมวยนะครับ ตอนท้ายเรื่องนะครับ หนังเรื่องนี้ความยาวประมาณ2ชั่วโมง20 นาทีนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเสียงพากย์นะครับ ที่เผยแพร่อยู่ตอนนี้ก็เป็น ที่ช่อง 7นำมาฉายนะครับ ก็ จะเหลือความยาวประมาณชั่วโมง30 นาทีเศษๆนะครับ แต่ว่า ฟิล์มชุดนี้ที่ผมได้มานั้น2ชั่วโมง20 นาทีนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เก็บเอาไว้อย่างนั้นแหละครับ วันนี้ นำมาฉายให้ดูนะครับ เป็น ภาพจากเรื่องเสน่ห์บางกอกนะครับ ส่วนเรื่องเจ้าลอยนั้นคุณพรภิรมย์นะครับ มาแสดงเป็นดารารับเชิญนะครับ เล่นเป็นพ่อของ สมบัติเมธานีตอนเด็กนะครับ เด็กคนนี้แหละครับโตมาจะเป็น สมบัติเมธานีนะครับ เป็นหนัง 35 มม.เสียงในฟิล์มนะครับ ผลงานการสร้างและกำกับของ คุณแท้ประกาศวุฒิสารนะครับ เสียงในฟิล์มแต่ว่าใช้นักพากย์อาชีพพากย์นะครับ ไม่ได้ใช้เสียงตัวแสดงจริงๆนะครับ นี่คุณ สะอาดเปลี่ยนพงศารนะครับ มีเสียงพูดนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ เป็นเสียงในฟิล์มนะครับ แต่เนื่องจากเป็นกากฟิล์มนะครับ เสียงจะ ค่อนข้าง ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็พอฟังได้นะครับ เสียงก็เหมือนแผ่นเสียงเก่าๆนะครับ ดังโครกคลักโครกคลักนะครับ หนังเรื่องเจ้าลอยนี้เราได้ ฟิล์มมาทำไฟล์ภาพไว้จบเรื่องเลยนะครับ แต่ว่า ฉายใน YouTube คงต้องตัดต่อเป็นฉากให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องหนังติดเหลืองนะครับ ก็คือว่าบางฉากนั้น ผิดกฎของ YouTube นะครับ ก็ทำให้หนัง ไม่มีโฆษณานะครับ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องฉายหนังใน YouTube ให้สั้นลงนะครับ แล้วก็ปรับวิธีการฉายหนังใหม่นะครับ ให้เป็น ภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าใน YouTube นั้น การนำหนังมาลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังเก่าหรือหนังใหม่นะครับ ถ้าเป็นหนังแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นการ ใช้เนื้อหาซ้ำนะครับก็ ทำให้ไม่มีโฆษณานะครับ นี่เป็นฉากที่คุณพรภิรมย์กับคุณ ปริมประภาพรนะครับนั่งกินข้าวในบ้านนะครับแล้วก็ฉากนี้แหละครับจะเป็นฉากที่คุณพรภิรมย์แสดงเป็นฉากสุดท้ายในหนังเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ฟังเสียงจริงนะครับดูเสียงจริงตั้งแต่ฉากที่เห็นคุณพรภิรมย์ในช่วงแรกของหนังกันเลยนะครับ
มันว่าคุณหลงบุญเรือนจนโงหัวไม่ขึ้น มันว่าก็มันจริงหรือเปล่า ลูกระยำ
ไม่เอานะไม่เอานะพอทีนะเดี๋ยวพอเถอะ พอหอมปากหอมคอแล้วพอทีเถอะ
ทีหลังแล้วก็เก็บปากหมาหมามึงไว้มั่งนะ นาแท้ๆของไอ้ลอยไม่แล้วก็กูเอามึงตายแน่
แต่ว่าฉันต้องเอามาเป็นอารมณ์คุณพี่เพิ่ม ฉันกลัวว่าไอ้ลอยเนี่ยจะไม่มีสมบัติติดตัว เขาแม่เลี้ยงมันจะเอาไปเสียหมด
ก็ไอ้ลอยมันลูกของกูแท้ๆหมามันยังไม่ลืมลูกไว้ไอ้โพลง
แต่ว่าคน มันหน้ามืดตามัวแล้วก็ มันเห็นแต่ไอ้นั่นอย่างเดียว พูดก็พูดเถอะ ไอ้ที่พี่หลุดต่อยฉันน่ะมันเรื่องเล็กเมื่อมีคนมาห้ามเสียก่อนมันก็ยังไม่รู้ดีรู้ตั้งหน้ายังมีนะ
มึงอาฆาตกูเหรอ
เปล่า แต่ว่าวันไหนฉันรู้ว่าหลานชายฉันไอ้ลอยเนี่ย ไม่ได้สมบัติสักเกเดียวแล้วก็คอยดู
มึงจะทำไมกูมึงจะฆ่ากูเหรอ ไอ้ลอย นี่ ไอ้ลอยไปไหนไม่มากินข้าว
จะหาที่ไหนอีกล่ะ นอกจากจะไปบ้านคุณโพลง คุณโพลงน่ะเขาช่างพูดช่างเอาใจเด็กเด็กมันก็ชอบเลยสิ นี่แหละจะทำให้เด็กมันเสีย บางทีเนี่ยไปยุให้เกลียดฉันซะด้วย คนอะไร
นั่นน่ะสิไอ้โพลก็เลยสำเร็จไอ้พวกความไม่เป็นท่า ไอ้ฉันไปตามดูไม้แล้วสิ ถ้าไอ้ลอยไม่เข้าไปขวาง ว่าจริงๆฉันก็ทำไม่ถูกอยู่ที่ทำหนังสือมอบเงินมอบนายให้แม่บุญเรือนคนเดียว พลาดท่าฉันตายไป แม่บุญเรือนไม่รักไม่เอ็นดูไอ้ลอย มันต้องลำบากแน่
ก็ไม่เคยมีลูกสักคนเดียว มาได้กับลูกมีเจ้าลอยเป็นลูก ถึงจะไม่ใช่ลูกตัว ลูกของผัว ฉันก็รักเหมือนลูกของฉันเหมือนกันน่ะ
นี่บุญเรือน ยังนั่งงอนเลย ที่พูดเล่นๆเท่านั้นเอง ถ้าจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ล่ะ อืม เออไหนวันนี้ลืมเอาน้ำมาล่ะ
สนุก
อืม